ครับ กินลงดีว่า ลงไปกินว่าก็เป็นยังไง แปลกๆมันไม่ อันนี้ เราบอกมาข้างเดียวเรา มันมั่นใจว่าเรา กินเนื้อมันก็เดี๋ยวมันคือเรื่องมัน
รู้เธอก็รู้ สวัสดีนะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวานน่ะ นะเอาเมื่อคืน ในพี่ๆที่เข้ามาแล้วลองคอมเมนต์ดู ทำไมของผมมันไม่ขึ้นวะ พี่ๆคนไหนก็ได้ลอง คอมเมนต์ดู นี่พี่ๆทั้ง12คนลอง คอมเมนต์มาดูหน่อยครับ ไม่รักคือไม่รักมันบังคับกันไม่ได้
ที่ว่างก็ไป
เธอเป็นอิสระแล้ว ขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธอตลอดไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันฮีลใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรหรอกความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี
อาบน้ำดูวิน